สวัสดีครับวันนี้ก็จะก็ชนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกล่อง R B R เป็น บี ที ศูนย์หนึ่ง ซึ่งศูนย์สองเดี๋ยวผมตามมาคลิปต่อไป แล้วก็ผมซื้อมาสี่บล็อกนะแล้วก็ เดี๋ยวผมเปิดมาหมดแล้ว แต่ผมยังไม่ดูหลังกล่อง เดี๋ยวเรามาเปิดบล็อกนี้เลย โอเค แกะแป๊บ โอเค ออกแล้วนะครับ มาดูกันที่ใบแรก Gargantua Dragon Body Mode ใบนี้ก็ใช้กาก้าได้แต่ผมว่าผมผมอาจจะใส่ใบเดียว มันก็ไปติอโกเนียเก่ง นี่ครับ อันนี้สายซามูไรที่อาจจะเล่นกันแล้วแล้วตอนนี้ก็คือระดับเหล็กไหลคุโรกาเนะ ต่อไปก็คือมังกรมิติเดลไก Destruction กาแกนทัวโคงาดราก้อน วิชาอู้งาน ยอดแห่งดาบสังหารเทพคานิซอดะ นี่ครับไม้ตายของเผ่าของสายนี้ จุดสูงสุดแห่ง อี ไอ เรียวเทียนเทพ เก่งมากๆ ผมพูดเลยเก่งมาก ต่อไปเราเป็นมังกรมิติอิระ อันนี้ชื่อว่านาเดลกาดรา ดาบดาบมังกรเทพกาดิอุส นินด็อก อันนี้ของของสายนินจาและของกาก้า อันนี้มีชื่อว่า ตีดาบก่อไฟ อ่า ชื่ออะไรนะ คมดาบมังกรเทพกาคุไน นี่ครับ ชินกาแกนทัวพานิเชอร์ ของคาตานะเวิลด์ ก็ skill คล้ายๆกัน แต่แค่ว่า เปลี่ยนจากใช้ช่องกลางไม่ได้ เราเราสามารถโยนได้ไหม เราจะมีช่องกลาง แล้วก็ power ต้องถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ด้วยนะ นี่ใช้ได้ มังกรมิติ R มังกรมิติ O D O D D Step Ghost กาเพลเชอร์ นี่ใครดูนี้ไม่ใช่รู้จักตัวนี้นะครับ เทพสายฟ้าผู้งดงาม อาเมโนะวาคาฮิโกะ อา จะพูดอย่างไรดีไปนี่อ่านอ่านชื่อไม่ค่อยออกเลยฮะ ผู้ชี้ผู้ชี้แนะโลหะผสมโคโฮยูโด โฮยูโด อะไรครับเนี่ย นักดาบเหล็กนักดาบพลังแม่เหล็กเนโอ นักดาบกล้วยไม้ นักดาบกล้วยไม้เงิน ชุชุสุ วิชาเรียกป่า นี่ใบนี้ใครได้มันก็ไปติดต้องใส่นะสำหรับใบนี้ The Alteration ดีมากๆ ไม้เท้ามิติโพลิเลีย นักดาบสีรุ้ง ผมอ่านแค่นี้พอ <laughs> นักดาบ นักดาบดาบหนัก นินเบิร์ด นินจามังกรเท มังกรเทวะ ยาชิโรมารุ อ่า วิชาขาซิ่ง ปราณ ปราณรวมดาบกระบวนท่าที่หนึ่ง แม่ไหวติง ยอดแห่งดาบสังหารสัตว์ร้าย นี่ครับ กาก้าใบที่สองของบล็อกนี้ ไม่ ใบที่สามสิ ถ้า ถ้า ถ้ารวมกับคาตานะเลยนะ กาแกนทัวดราก้อนไซโคลนโหมด ผู้พิทักษ์แห่งดารากาเซ็กเซอร์ ต่อไปเป็นกาสปิริต โอเค เจอละกากากาก้าของคาตานะใบจริง กาแกนทัวฟูมาดราก้อน ต่อไปเป็นนินแคท ใบนี้ก็ใบนี้ดีมาก ถ้าใครเล่นคาตานะต้องเก็บไว้นะ เก็บไว้สี่ ต้องใส่ไว้สี่ใบละ วิชานินจามังกรเทพระบำแยกร่างฟูมะ อ่ะ ที่เหลือก็จะเป็น อุ๊ย เห็นหลังกล่องแล้ว ก็จะเป็นรีพิน แล้วก็มีแฟลชด้วยนะ แฟลชสตาร์ หลังกล่องออก เป็นสีทอง ดูจากขอบแล้วน่าจะเป็น โอ้โห กล่องแรกก็เกลือนะครับสำหรับ มันก็คือตัวนี้ body mode เหมือนกันเลย อ่ะ งั้นเรามาดูกล่องที่เหลือกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ผมขอแป๊บนะ เรียงกราฟกลับให้เป็นเหมือนเดิมก่อน อ่ะ งั้นเรามาดูกล่องที่สอง อืม ผมเห็นจากขอบก็น่าจะเป็น Destroyer นั่นไง Destroyer สีทองนะผมใบนี้ ถือว่า ผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีออร่าของความชั่วร้ายเนี่ย ชอบอะไรชั่วร้ายชั่วร้ายหน่อย อ่ะ กล่องที่สาม สีทองครับ โห body mode ปะเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ อันนี้ดีอยู่นะสำหรับฟูมาดากอน ถือว่าเวดี้กูลมากเพราะผมหาอยู่สำหรับสีทอง กล่องสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อุ๊ย ขอบทองครับทุกคน ขอบทอง ขอบทอง ออก โอ้ ว้าวเย่ ก็คือคุโรกานินะผมเพราะว่าผมจะเล่นคุโรกานิเหมือนกัน เพราะ deck มันเก่งมาก very good ครับ very good ผมให้เอออ่ะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ คลิปรีวิว กาก้านะผม สำหรับบล็อกนี้ นี่ครับ โอ้โห สองใบนี้โคตรเท่ สามใบนี้ดิใบนี้ไม่เท่ <laughs> หลอกหยอกหยอกเท่ทุกใบแล้ว โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจอกัน